มีการทำนายดวงของโลกในปีฉลูหมอดูฮ่องกงได้ชี้ว่าสีจิ้นผิงแล้วก็โจไบเดนเหนื่อยแน่ในการทำนายดวงนั้นจากสื่อ เซาท์ไชน่า มอร์นิง โพสต์ ได้รายงานการทำนายดวงผู้นำโลกโหรชื่อดังฮ่องกงกล่าวว่าตามปีนักษัตริย์ของจีนซึ่งแต่ละวงรอบที่จะเกิดขึ้นในห้าครั้งในรอบหกสิบปีแต่ละรอบจะมาพร้อมกับธาตุต่างๆได้แก่ไม้ไฟดินทองโลหะและน้ำสัตว์ประจำปีนักษัตรมีลักษณะเฉพาะตัวที่จะส่งผลต่อผู้ที่เกิดในปีนั้นๆรวมไปถึงผู้ที่ไม่ได้เกิดในปีนักษัตรนั้นๆด้วยสำหรับปีฉลูนี้มีความโดดเด่นในเรื่องการความขยันซื่อสัตย์และก็พละกำลังเริ่มที่ผู้นำฮ่องกงปีนี้จะเป็นปีที่ดีปีหนึ่งของแคลรี่หลำผู้บริหารเขตเศรษฐกิจพิเศษฮ่องกงแม้ว่าโรคโควิด สิบเก้า จะระบาดอย่างหนักและเกิดพิษเศรษฐกิจกระหน่ำฮ่องกงก็ตามชอยอิงหวาอาจารย์ด้านโหราศาสตร์ของฮ่องกงได้ทำนายว่าจะมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับนางหลำผู้เกิดในปี สองพันห้าร้อย ตรงกับปีละกาไก่เพราะว่าไก่เป็นสัตว์ที่ไปกันได้ดีกับวัวโดยรวมแล้ววัวจะดีต่อคนที่เกิดกับปีไก่นางหลำจะมีโชคและวางยุทธศาสตร์ให้ดีขึ้นในอนาคตด้วยปณิธานที่ตั้งมั่นและส่งผลให้หลำได้ฝ่าฟันในความท้าทายต่างๆไปได้แม้มีภารกิจใหญ่ให้จัดการแต่ก็จะแก้ไขด้วยการตัดสินใจที่ถูกต้องด้วยส่วนเรมอนโลปรมาจารย์ด้านฮวงจุ้ยได้พยากรณ์ว่านางหลำจะมีโอกาสทองในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐไปจนถึงปีหน้าแต่ก็ไม่ได้ทำนายว่าหลำจะได้ครองตำแหน่งผู้บริหารเขตเศรษฐกิจฮ่องกงพิเศษอีกสมัยหรือไม่หรือนางหลำจะชนะการเลือกตั้งในปีหน้าอีกหรือไม่ชอยได้สืบทอดวิชาความรู้มาจากบิดาที่ชื่อว่าชอยปักไหลซึ่งเป็นผู้ทำนายและตีความเครื่องหมายบนพื้นดินที่เรียกว่าท่งเส่งซึ่งวิธีการทำนายนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมจากรัฐบาลกวางตุ้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยชอยได้ทำนายว่าการเลือกตั้งสภานิติบัญญัติฮ่องกงที่ล่าช้าออกไปและกำหนดวันเลือกตั้งในวันที่ ห้า กันยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะประสบความสำเร็จเพราะว่าถ้าหากดูตามปฏิทินโหราศาสตร์ในวันที่ ห้า กันยายนเป็นวันมงคลหากจัดการเลือกตั้งในวันดังกล่าวจะประสบความสำเร็จพร้อมทั้งยังยืนยันพูดในฐานะนักโหราศาสตร์โดยไม่ได้อยู่ฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลหรือกลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตยแต่อย่างใดนอกจากนี้ชอยก็ยังตั้งคำถามว่าการเลือกตั้งไม่จำเป็นต้องได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายถ้าหากผู้ใช้สิทธิ์มาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งผู้สมัครที่ชื่นชอบและผู้สมัครก็ได้เข้าไปทำหน้าที่ในสภาก็เรียกได้ว่าเป็นการเลือกตั้งที่ประสบความสำเร็จได้ใช่หรือไม่ส่วนในเรื่องของโอลิมปิกเลิกไม่ดีไต้หวันก็น่าห่วงด้วยด้านหยุนหวนชีผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ฉีหมินตุ้ยเจียได้อาศัยการจับตาความเคลื่อนไหวทางพลังงานเตือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนและญี่ปุ่นจะตึงเครียดในช่วงปีหลังเกี่ยวกับหมู่เกาะเตียวหยูหรือที่ญี่ปุ่นได้ตั้งชื่อว่าเซนชากุซึ่งหมอดูชอยได้ทำนายเพิ่มเติมถึงอุปสรรคของญี่ปุ่นว่าโอลิมปิกเกมที่โตเกียวเป็นเจ้าภาพจะเลื่อนมาจัดกลางปีนี้วันที่ สิบ กรกฎาคมถึง เจ็ด สิงหาคมไปตรงกับช่วงจังหวะฤกษ์ไม่ดีของปีฉลูถ้ ยังยืนยันที่จะจัดตรงช่วงเวลานี้ต่อไปก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งด้วย ส่วนความสัมพันธ์ของจีนกับสหรัฐนั้นยังเอื่อยๆไม่ว่ามีการพังงาดขึ้นมาของจีนจะถอยกลับไม่ได้ง่ายๆ อย่างที่น่าวิตกก็คือไต้หวัน หมอดูฮวงจุ้ยเรมอนโลได้เตือนว่ามีพลังงานลบอยู่ที่ขอบฟ้า ไต้หวันจะเกิดปัญหาที่ยุ่งยากไม่ใช่ปีที่ดีสำหรับประธานาธิบดีไช่อิงเหวินแต่ก็ไม่ใช่ถึงขั้นที่จะใช้กำลังทหารผิดกับที่สีจิ้นผิงผู้เกิดปีมะโรง หลังจากที่เพิ่งเจอการปะทะในปีชวดมาหมาดๆในปีฉลูนี้การปะทะจะหยุดลง และก็จีนจะมีเสถียรภาพและความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจและสถานะบนเวทีโลก ส่วนประธานาธิบดีไบเดนซึ่งเกิดปีมะเมียจะเจอกับปีที่หนักหนาสาหัสกว่าที่จะผ่อนคลายได้ต้องรอจนถึงปีขาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย